โอ้โอ้โกรธงูมากเลยนะ เราไม่ได้กินเออมันกินปลาไหลแต่เราไม่ได้กิน
อุ้ยปลาไหลตัวใหญ่มากเลย
น้องโกรธงูมากกว่านะ
งูอะไรวะเนี่ย
งูอะไรอะมันเหมือนไม่มีหัว
ระวังนะ
ဘာမွေလဲမ သိ
เรากินปลา
เอ้ย
ဘူးပြောငါစစ် စားနေတယ်နဲ့
ถ้า ทำไมหางมันแบบ
ใช่ มันหางมันแบบแปลกๆอะ
หางมันด้วนๆยังไงไม่รู้
ဘာမွေလဲဒါဘာမွေလို့ခေါ်တယ်ငါစစ်တ ကောင်လုံး စားတယ်
อุ้ยดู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 
อืมอืมอืม
อืม
เจอเขมือบเข้าไป
อาจักอาจัก
ဟိုဟို
นะ
อาจักถ้าถ้าปลาไหลโดนกัดแล้วเรากินได้ไหม
อืม กลัวงูมันมีพิษอะดิ
มันจะมีพิษหรือเปล่าตัวเนี้ย
တဲ့ နော်ဘာ မွေလဲ
อุ้ยปลาไหลยังไม่ตายน่ะ
ဘာမွေလဲမသိအမီတတုံနေနော်
งูอะไรวะเนี่ย
งูอะไรหางด้วน
อุ้ยหางด้วนๆเอ้ยน่าจะมีพิษหรือเปล่าวะเนี่ย
หางด้วน มีมีพิษหางด้วนมีพิษ
เออ
อาจากหางด้วนมีพิษ
ใช่ไหม
အမီတတုံနေ ခေါင်းလက်စာမတွေ့ပါ ဘူးကြည့်ပါ
ใช่ น่าจะนะ เท่าเท่าที่เรียนมาจำได้อยู่
ဘာမွေ လဲမသိ
ไปกลัวทำไม
အော်นี่ไงหัวเขา
ไหน
ตัวจับไปจังเลย
อ๋อ นี่หัวมันงับลำตัวนั่นไง
ไหนอะ
นี่ไง งับกลางลำตัว
อืม
အမလောက်နှလုံးရပြီမွေးကား
เห็นไหม
နှလုံးရ
เห็นแล้ว
น่ะตรงกลางตรงใต้ท้องปลาไหลอ่ะ
ပြီအမ
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยมันจับปลาไหลได้ไงวะเนี่ย
โอ้ มันเก่งกว่าคนได้ไงอ่ะ
อุ้ยดูหาง
อาจัก
หางมันน่ากลัวมาก
หางอย่างด้วนอ่ะ หางมันนอน
อาจัก
ฮะ
เอาอันนั้นไง
ปลาปลาปลาอะไรยังไม่ตายเลยอ่ะ
อะไร
ที่ที่ตับมะม่วงอ่ะ
ไม่ปล่อยมัน
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องน้องโบ
ปล่อยมันให้มันกินไป
อืมน้องโบ
นี่บุ๊กไม่เอา
นะว่าไม่ต้องไม่ต้อง
นกรู้
มันจะกัด
นกรู้ นกรู้
ไม่ต้อง
นั่น
อย่าไปกัด
นกรู้นกไม่ทำ
นั่นน่ะปากมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหน
ตรงกลางลำตรงถุงยางถุงพลาสติกอ่ะ
อ๋อเปล่าอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เอาปลา
ปลาอะไรยังไม่ตายเลยอ่ะ
ปลาไหลตัวเริ่มเลยอะมันจะกินได้ไงวะเนี่ย
โอ้ แล้วเราจะแล้วแล้วเราจะกินปลาไหลที่ไหนมันกินหมดแล้ว
นี่
นั่นแน่สวยอยู่นี่
มันมัน
นั่นแน่สวย
มันคาบปลาไหลคาบมาจากในน้ำนี่
เหรอ งูมันมันมันอยู่ในน้ำได้เหรอ
เออ ไม่น่าจะได้อยู่ มันคาบมากินบนบกอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
มันกินในน้ำไม่ได้หรือเปล่า
บามุยแล้วอมิตเตอร์
มันเอาขึ้นมากินบนบกเนี่ย
ใช่มันกินในน้ำไม่ได้ไอ้จัง
โอ้โห
กินในน้ำ
กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยเนี่ย นี่ ริมน้ำเลยคาบมากินริมน้ำเลยอ่ะ เอาขึ้นมาจากน้ำเลยอ่ะ
ไหนหัวมันอะ
โอ้
ไหน
ยน่าตรงถุงพลาสติกอ่ะ มันกัดหัวมันจะอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อู้น่ากลัว
ตัวเบลิ่มเลย อือหือปลาไหลก็ตัวใหญ่นะ
เออปลาไหลเยอะอยู่นะ
เยอะ
ที่นี่มีปลาไหลเยอะเหรอ
เนี่ยบ่อเนี้ยบ่อนี้คือปลาไหลเยอะมาก
เสียดายอย่างเดียวนะ แม่ทำปลาไหลกินไม่ได้ เพราะแม่กลัว
บ่อนี้ปลาไหลเยอะมาก จับขึ้นมาแล้วมีแต่ตัวใหญ่นะบ่อนี้กินหลายตัวแล้ว
อาจัก
แต่วันนี้เสร็จงูไปแล้ว งูมาแย่งอาหารเราเนี่ย
ใช่ เราต้องฆ่างูให้หมดแล้ว
เฮ้ย
เราจะ
โหด
เราจะได้ไม่ต้องโดน
โหดร้ายมาก แล้วมันจะกินได้ไง ตัวตัวปลาไหลก็ตัวใหญ่
มาคุณจะเขมือบเอามั้ง
นั่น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 เห็นปากมันยัง
มันจะงันละ
เห็นปากมันยัง
นั่นนั่นน่ะ
อ๋อปลาไหลหลุดแล้วปลาไหลหลุดแล้ว
ปลาไหลหลุดเร็วเร็วปลาไหลสู้ๆปลาไหล
รถตีมีแต่เอา
หลุดแล้วหลุดแล้ว
สู้ตายปลาไหลไม่ไหลสู้ตายสู้สู้
อุ้ยใกล้ดาว ปลาไหลจะหลุดแล้วปลาไหลจะหลุด
หลุดแล้วหลุดแล้วเอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
ปลาไหลสู้สู้ไป
อู้มากัดไว้โน่นโน่นโน่นระวัง
ปลาไหล
ใกล้ดาวตัวละโอ้
อู
โอ้มันกะ
โหเขากัดไว้
้รัดแล้ว
โอ้อันนี้ช็อตเด็ดเลยนะ
ช็อตเด็ดเลยอะ
อุ้ยนะบ้ามวยเลยบ้ามวยเลยมันตีไหนเจ้า
โอ้ มันจะลากลงไปกินในน้ำเหรอ
ไก่สารโตมีเลย มีตัวเต้าอีก
มี มีซับด้วย
ไปเด้อไปเด้อไป
เฮ้ยมันจะเอาลงไปกินในน้ำเหรอ
โอ้ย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  ใช่ มันจะเอาไปลงในกิน
หรือมันกิ้งลงไป
มันกิ้งลงไป
ปลาอะไรมัน เก่งลงไป
มันกลายเป็นเบนเฮนแคนนบอล
โอ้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 
เห็นปากมันแล้วน่ากลัวเนาะ
งูมันมีพิษหรือเปล่าวะ
บ้ามวยแล้วมันตี
งูอะไรอ่ะ
หางมันด้วนๆน่ะ
โคตรจะด้วนเลยแหละ
อาหารเมื่อไส้เดือนเลย
ใคร ถ้าใครรู้คอมเมนต์มานะ ไม่รู้ว่าเป็นงูอะไร
เออ
หางมันด้วนๆน่ะนะ ตายแล้วนะอะไรอะมันรัดจนหายใจไม่ออกจนตายไปแล้ว
โอ้ จะเหลือเหรอ หนูจะแย่มันให้มันไปกินในน้ำเฮ้ย
ไม่ใกล้ฉาเลยเนาะ
หนูจะให้มันไปกินในน้ำแทน
ไม่ใกล้ฉาเลยมันเสียแล้วตีว่าแล้วมัน
ปะแม่
มันตีล้มตีโยงนี่ยีนายเอาอ่ะฮะ
แม่ครับ เอาเอามันจับมัน เออ เออเลยนะตักมันโยนลงไปในน้ำเนี่ย
น้องโบถอยนะ ถ้าเขาขึ้นมาเนี่ยน้องโบวิ่งไม่ทันหรอกเชื่อแม่สิ
โอ้แม่แม่ไม่รู้หรอกว่าน้องยังไงอ่ะ
เราบอกนะ น้องพูดยังไงไม่รู้
หนูไม่ได้วิ่งช้าขนาดนั้นอ่ะ
เร็วจริงจริงอันนี้เขาปล่อยแล้ว เขาจะวิ่งมา ถอยก่อนไม่ต้องไปใกล้ขนาดนั้น
รู้จะกล้าไงอะอีกอย่างน้องมีคนป่าข้างๆ คนป่านี่รู้ทุกอย่างนะ จับงูก็เป็น
ดูหางมันน่ากลัวจัง เห็นหางมันไหม
อืม เห็นมันด้วนมาก
หางด้วนๆน่ะ เออ มันมีพิษหรือเปล่าไม่รู้น่ะ แล้วงูถ้างูมีพิษเรามานั่งเฝ้าอย่างนี้นะ
สักพักคือมันมาแล้วตุ้ง
แน่ใจนะ
เออนะ
แน่ใจนะ
แม่ แม่จ๋า แม่ยังมีที่หวานนะนั้นอยู่ไหม
อุ้ยมัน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 เลื่อนมันเลื่อนมาตรงใกล้หัวแล้วอะมัน
อืม
ใช่
เออ มันจะมันต้องกินตรงหัวก่อน
มันจะก็ค่อยดูด
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
เออขย้อนเข้าไป
เรากินหัวแล้วเราค่อยถ่ายดีกว่า
อ่า
มันจะกัด มันจะกลืนไปทั้งตัวหรือเปล่านี่ไง
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันกินไปทั้งตัวได้อะน้องเชื่อ
น่าจะกลืนไปทั้งตัว
หามุมก่อนหามุมก่อน
เราไปที่เดี๋ยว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 น้องขอเดินผ่าน
กูอยากไปตาการอีกมากูอยากเดี๋ยวแม่ดูก่อนว่าเขาจะกลืนไหม
มันเลื่อนเลื่อนปากมาใกล้หัวแล้ว
ใช่ไหมโอ้โอ้กินเลยกินเลยค่อยๆเขาค่อยๆมา
อ่า มันจะเอาหัวเข้าก่อน เอ้ยปลาไหลยังไม่ตายเลยเนี่ย
เออ มันไม่มีพิษหรือเปล่ากัดขนาดนั้นปลาไหลยังไม่ตายเลยอะใช่ไหม
ลองจับมันดูไหม
เราจะดูว่า
ลอง ลองให้มันกัดเราดูก่อนไหม
มันลงไปในน้ำแล้วอ่ะ
ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ <laughs> พรุ่งนี้เช้าแสดงว่ามันไม่มีพิษ อ่าเห็นไหมมันใกล้ มันงับเข้าใกล้หัวมาเรื่อยๆแล้ว
อาจารย์ก็ระแวงขึ้นเรื่อย
อาจจะหาทางวิ่งไง
သူမျိုးချတော့မှာငယ်ကောင်းကောင်းကောင်း
น่ะ มันเลื่อนปากมาใกล้ดูดูดู
อีไม่ใช่เราเนี่ยเรา
อุ้ยถ้ามันกินได้นี่มันไปไหนไม่ได้เลยนะ
ๆใช่
เพราะมันต้องเต็มท้องมันอ่ะ
วู้วู้
เราก็จับมันเข้าคุกไปเลย
ว่ามันกำลังจะเลื่อนมาตรงหัว
เออ มันเลื่อนมาตรงหัวเรื่อยๆนะ
แต่ถ้ามันหลุดนี่คือปลาไหลรอดเลยนะ
โอ้ปาจิปาจิเกาเกาเกาไหลเกา
เพราะปลาไหลอะทั้งตัวมันอยู่ในน้ำหมดแล้วอะ
ปาจิปาจิปาจิ ปาจิมาดูปาจิมาดูเขาค่อยๆเขาค่อยๆเอาเข้าหัวเร็วๆๆเขาจะ
โอ้ ย
เขาก็ค่อยเอาเข้าหัวน่ะจะถ่ายรูน่ะเงียบเงียบหน่อยได้ไหมเพราะว่ามันจะได้ไม่กลัวไง
กลืนไป มันไม่กลัวนี่มันจะกลืนแล้วเนี่ย
เออ
มันคงจะกลัวแหละ
มากลืนแล้วนี่นี่ดูเขาค่อยเปียวยบอยู่อยู่แล้วไหมอยู่แล้วไหมอยู่แล้วไหม
โอ้ my god เฮ้ยเจ็ดนาทีแล้วนะเนี่ย แม่เอาไปลงนี่แม่ดังเลยนะ
เอาแล้วคาบหัวได้แล้ว
อู
จริงเหรอ้ เออนี่ไงนี่ไง
จะคืนแล้วจะคืนแล้ว
มีชามันแงอยู่ดีอยู่ดี
อยู่ตรงนี้ดีๆ ไม่เอาจะกินในน้ำค่ะประเด็ดหายเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาค่อยๆกลืนไง
เดี๋ยวฝนจะตกแล้วงูก็จะลงไปในน้ำแล้ว เราก็จะไม่ได้รู้แล้ว แล้วงูรีบกิน
อ้าว เข้าไปแล้ว เข้าไปครึ่งหัวแล้ว
เออ
ไหนนะโอ้ยเห็นปากมันไหม
เห็นแล้ว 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 เห็นแล้ว
เข้าไปครึ่งหัวแล้วนะโอ้ยภาพแตก
อ่ะ
นั่นแหละ
นี่ไงนี่ไงมาพูมาเอาพูมา
แม่แม่ขยายแม่ขยายเข้าไป มองไม่เห็น
ใช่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 
งูมันน่าจะไม่มีพิษนะ
ลองดูไหม จะได้รู้ไง
ไม่เอา
หมดแรงมันหมดแรง อ่า เอาใหม่เริ่มไหม
โอ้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 
ยักษ์กำลังดูมดต่อสู้กันอยู่
ชาอะไรไม่ชา
เอาไปกินในน้ำเลยเหรอ
ยักษ์แพ้มด เออยักษ์แพ้มดกำลังดูมดต่อสู้กัน
ลงน้ำไปแล้ว
ลงน้ำมาแล้ว มันลงน้ำมาแล้ว เหลือแต่นิดเดียว เหลือนิดเดียว
มันกิ้งลงน้ำอ่ะโอ้ยเลยไม่เห็นเลยทีนี้
ใช่ เราตักขึ้นมาข้างบนไหม
โอ้หนูเห็นอยู่ตรงเนี้ยตรง ตรงเนี้ยมันยังเห็นอยู่อะจักรมุมเนี้ย
ลง ไปกินในน้ำแล้ว
มุมเนี้ยยังเห็นอยู่อะจักรอู้ปลาไหลมันหางมันยังนั้นได้อยู่เลยนะ
เราก็ต้องตักขึ้นมาข้างบนมาดูเนี่ย
ถ้างูมันปล่อยใช่ไหม แล้วเราก็จะกินได้ถ้ามันไม่มี
เราน่าจะหาอะไรกั้นมันนะเมื่อกี้ ตอนมันกิ้งลงไป
นี่ยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวน้องไปตักปลาก่อนไปเนอะเพราะว่าถ้ามีงูมันก็ต้องมีปลา
เออคนนี้ก็ไม่กลัวอะไรเนาะ
ถ้ามันมีงูแสดงว่าตรงเนี้ยมันก็ต้องมีปลา
เฮ้ย
เรียบร้อย ลงน้ำแล้ว
แล้วก็ถ่ายจากตรงนี้
ตรงนี้ยังเห็นอยู่อาจักร
จมไปแล้ว จมหายไปแล้ว
ไม่หายละอยู่นี่แหละ
ตรงนี้ยังเห็นอยู่อาจักรอาจักรไม่หายตรงนี้สิ.